ในแอฟริกาผู้หญิงผอม ไม่สวยนะครับ
อืม
แล้วก็ผู้หญิงที่อ้วนอ้วน สวยที่สุดนะ
ว้าว
อันนี้น่าสนใจมาก
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับผมณัฐวัฒน์หรือสตังค์ครับ
ผมณรงค์นะครับ
ครับวันนี้เราสองคนนะครับกับรายการชีวิตที่สมดุลเราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยคุณมีชีวิตที่สมดุลนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับหลังจากที่เราเนี่ยได้พูดคุยใน อี พี ที่หนึ่งที่ผ่านมาหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่าเราสร้าง channel นี้มาเพื่ออะไรแต่สำหรับใครที่ไม่เคยดูเลยสามารถไปติดตามได้ใน อี พี ที่หนึ่งนะครับเอาล่ะใน อี พี ที่สองนี้เราจะพูดถึงความงามจากภายในหรือความงามจากภายนอกนะครับซึ่งหลายคนนะครับไม่มีความสุขเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยไปโฟกัสกับความงามภายนอกมากเกินไปโดยเฉพาะ คนไทยส่วนใหญ่นะครับ เราอยากจะผอม เราก็คิดว่าเราผอมแล้วนะแต่พอไปดูโซเชียลมีเดียมีคนผอมกว่าเปรียบเทียบ ก็ไม่มีความสุขหรือบางคนเนี่ยผิวคล้ำแต่ก็มองว่าไม่สวยแบบนี้นะครับซึ่งมันเป็นการเปรียบเทียบตัวเองมากเกินไปนะครับคิดว่าปัญหานี้เนี่ยไม่ใช่แค่เป็นผู้หญิงเท่านั้นนะผู้ชายก็เป็นด้วยในเรื่องของการไม่มีความสุขกับร่างกายของตัวเองอืม
คนคิดว่าผู้ชายไทยส่วนใหญ่ จะอธิบายผู้หญิงที่สวยสมบูรณ์แบบว่าอย่างไรนะครับ
อืมผมคิดว่า ผู้ชายไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะมองว่าผู้หญิงสวยคือผู้หญิงที่แบบมีผิวขาวอ่ะ ยิ่งขาวมากๆยิ่งสวยหรือถ้าพูดถึงรูปร่างเนี่ยถ้าผู้หญิงมีรูปร่างที่แบบว่าผอมเพรียวหุ่นดีอย่างเงี้ย สวย แต่ถ้าผู้หญิงคนไหนที่แบบมีความเป็นจ้ำม่ำหรืออ้วนนิดหน่อยเราจะมองว่าไม่ค่อยสวยอันนี้คือผู้ชายบางส่วนที่คิดนะ แต่บางส่วนก็คิดว่าชอบผู้หญิงที่หน้าอกใหญ่ถ้าเป็นคำที่เราพูดกันก็คือนมโตแบบเนี้ย นมโต ผอมเพรียวผิวขาวเราจะมองว่าเป็นความสวยของแบบไทยๆอันนี้ก็คือความคิดเห็นของผู้ชายส่วนใหญ่ในประเทศไทยอืม
มาตรฐานความงาม เป็นมาตรฐานทางสังคมที่หลายคนในสังคมเชื่อนะครับ แล้วก็ผมคิดว่า ผู้หญิงหลายคน คิดว่าตัวเองอ้วนเกินไป ผิวคล้ำเกินไป แล้วก็หน้าอกเล็กเกินไป แล้วก็ผู้หญิงหลายคนเป็นทุกข์ เพราะ เพราะไม่ชอบร่างกายของตัวเองนะครับ
อืม
คิดว่าร่างกายของตัวเองไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ต้องการเปลี่ยนแปลงร่างกายของตัวเองนะครับ
อืม โอเคนะ หลังจากที่ episode แรกที่ผ่านมาเนี่ย คุณผู้ชมหลายคนรู้เนาะว่าคุณณรงค์เดินทางไปหลายประเทศมาก ประมาณ สามสิบ ประเทศ อยากรู้ว่าฝรั่งหรือว่าในมุมมองของคุณณรงค์เนี่ย คิดว่าความสวยเหมือนผู้ชายไทยคิดไหมว่าจะต้องผิวขาว หุ่นผอม หน้าอกใหญ่อย่างเงี้ย
อันนี้น่าสนใจจริงๆในแอฟริกา
หึ
ยิ่งอ้วนยิ่งดีนะครับ
ครับ
ผู้หญิงผอม ไม่สวยนะครับ
อืม
แล้วก็ผู้หญิงที่อ้วนอ้วน สวยที่สุดนะ
ว้าว
อันนี้น่าสนใจมาก แล้วก็ในฝรั่งเศสผมได้ยินว่า หน้าอกเล็กดีกว่าหน้าอกใหญ่นะครับ แล้วก็ที่เยอรมันผู้หญิง ต้องการ ผิวขาวไม่ชอบผิวคล้ำเลย
อืม
อืม
ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่เรื่องส่วนตัวจริงๆนะ เรื่องความสวยไม่เหมือนกัน
อืม
คนผู้ชายไทยก็ชอบความสวยแบบขาวๆ ส่วนผู้ชายเยอรมันก็ชอบความสวยแบบคล้ำๆ หรือว่าถ้ามีผิวแบบดำเนี่ยก็มองว่าสวยนะครับ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นบรรทัดฐานที่เรานะครับได้สร้างขึ้นมา ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดการเปรียบเทียบนะ ผมคิดว่าการเปรียบเทียบเนี่ยมันสร้างสิ่งที่แย่ๆ เพราะบางครั้งเนี่ยเราสมมุติขึ้นมา มันเป็นการที่เราโกหกว่าแบบนี้ต้องสวย แต่ความจริงแล้วเชื่อว่า มนุษย์ทุกคน มีเอกลักษณ์ของตัวเอง ทุกคนมีความเป็นยูนิคใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราจะมีมาตรฐานแบบนี้ไปทำไมอ่ะ มีไปเพื่ออะไรอ่ะ
ผมคิดว่า ตอนนี้ในโซเชียลมีเดียพวกเราเห็น เห็นภาพเยอะมาก
อืม ใช่
แล้วก็พวกเราเห็นรูปตลอดเวลา แล้วก็เริ่มเปรียบเทียบกับรูปที่พวกเราเห็น แล้วก็หลายๆครั้ง พวกเรารู้สึกว่าไม่สวย ตัวเองไม่สวยขนาดในรูปนะครับ แล้วก็รู้สึกแย่เกี่ยวกับร่างกายของตัวเอง เพราะเปรียบเทียบกับรูปในโซเชียลมีเดียนะครับ แต่ปัญหาคือ ความสวยงามในรูป ไม่มีอยู่จริงๆความสวยงามในรูปนี้มีแค่เพราะตัดต่อมารูปเยอะมากนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ ผู้หญิงตัวจริง กับในรูปดูแตกต่างกันเลย ไม่มีไม่มีผู้หญิงที่มีร่างกาย เหมือนในโฆษณาที่พวกเราเห็นหรือใน รูปที่โซเชียลมีเดียนะครับ อืมแล้วก็ เป็นเป็นรูปที่พวกเราเห็นเป็นรูปปลอมไม่มีไม่มีจริงๆแต่พวกเรายังเปรียบเทียบ แล้วก็อันนี้ทำให้เรารู้สึกแย่เกี่ยวกับตัวเองนะครับ
อืม
แล้วก็ ที่จริงๆพวกเรารู้ว่ารูปนี้มีฟิลเตอร์ ตัดแล้ว แต่เพราะพวกเราเห็นรูปนี้ตลอดเวลา
ครับ
ทุกวันตลอดเวลาพวกเราเริ่มคิดว่า ความสวยงามแบบนี้ เป็น ธรรมดาเป็นปกติ
อืม
แล้วก็พวกเราเริ่มว่าอันนี้เป็นรูปปลอมนะครับ
อืม
แล้วก็ อย่ารู้สึกแย่เกี่ยวกับตัวเองเลย
ครับบางคนถ้าพูดแรงๆก็คือแบบเหมือนเป็นเรื่องโกหกให้มันให้เราดูดีแต่ในความจริงแล้วเวลาเจอกันโอ้ไม่เหมือนกับใน
อืม ใช่
Facebook ไม่เหมือนกับใน ไอ จี เลยนะครับซึ่งพูดตรงๆนะการเปรียบเทียบแบบนี้มันอันตรายมากเลยนะเพราะว่า
อืม
เราสามารถตัดต่อรูปให้ดูหล่อดูดีไม่มีวันสิ้นสุดแบบนี้ครับทำให้คนหลายคนเนี่ยไปโฟกัสกับความสวยจากภายนอกมากกว่าภายในรู้ไหมครับว่าบางคนเนี่ยผอมอยู่แล้วนะแต่เวลาไปเล่น Facebook แล้วเห็นคนอื่นผอมกว่า
อืม
ต้องอดอาหาร ผู้หญิงบางคนกินไข่แค่หนึ่งฟองต่อหนึ่งวันนะครับ
โอ้
จริงๆคือไม่ทำอะไรเลยกินแค่วันละฟองทำแบบนี้เจ็ดวัน
ว้าว
บางคนก็ต้องไปหาหมอหรือบางคนเนี่ยติดกับความสวย จากโซเชียลมีเดียจนเกิดเป็นภาวะซึมเศร้าและนำไปสู่ภาวะการฆ่าตัวตายและคิดสั้นได้ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ไม่ควรจะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นในบางส่วนนะครับแล้วก็ที่แย่ไปกว่านั้นผู้หญิงบางคนเนี่ยมักจะค่อนข้างวิตกว่าตัวเองไม่สวยไม่สามารถที่จะหาแฟนดีๆได้บางคนก็เลยมีแฟนโดยที่ไม่ได้ดูว่าเหมาะไหมเวลาที่เขาเจอผู้ชายที่ไม่ดีเนี่ยชีวิตของเขาก็จะมีแต่ความเศร้านะครับเป็นแบบนี้เพราะเขาเนี่ยไม่เชื่อมั่นว่าตัวเองสวยแล้วแต่พวกเขาคิดว่า
อืม
เขาไม่สวยพอที่จะเจอผู้ชายที่ดีๆ
อืม
ถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าการด้อยค่าให้คุณค่าตัวเองลดลงมา
อืม
อันนี้เป็นผู้หญิงบางส่วนอืม
ครับ ครับ ในในชีวิตของผมผมเคยเห็นผู้หญิงหลายคนแล้วก็หลายครั้งคิดว่า นี่ผู้หญิงสวยจริงๆแต่บางคนเป็นผู้หญิงผอมบางครั้งเป็นผู้หญิงอ้วน
อืม ครับ
บางครั้งมีผมสีบลอนด์บางครั้ง มีผมสีดำนะครับมีจมูกใหญ่จมูกเล็ก
อืม
อืม แล้วก็ผมคิดว่า ผู้หญิงอันนี้ทั้งหมดสวยจริงๆนะครับ อืม แล้วก็ อันนี้ เพื่อนบางคนเมื่อแต่งงานแล้วก็ผมเห็นภรรยาของเขา คิดว่าไม่มีเสน่ห์ เลย
อืม
แต่สำหรับเขาผู้หญิงนั้นเป็นผู้หญิงสวยที่สุด
อืม
อ๋อ
เข้าใจ ครับอืมก็คือเขาสวยจากภายในด้วยไง
อ๋อ
ถูกไหมแล้วก็ออกมาจากสวยจากภายนอกคือความจริงเรื่องความสวยเนี่ยมันไม่ได้มีมาตรฐานตายตัวอย่างที่บอกไปว่าเป็นเรื่องส่วนตัว เราชอบแบบนี้ส่วนฝรั่งหรือชาวต่างชาติก็ชอบอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ยการที่เราสวยแบบ perfect เนี่ยมันก็ไม่ใช่ที่ผู้ชายทุกคนที่จะชอบเสมอไปใช่ไหมครับบางครั้งเนี่ยความไม่ perfect ก็เป็นสิ่งที่พอดี perfect เกินไปก็ไม่ดีอืม
ผมผมเคยทำงาน ที่โรงพยาบาล แล้วก็ในทีมของผม มีผู้หญิงหลายคนนะครับ แล้วก็บางผู้หญิงบางคน เมื่อดูดีมาก
อืม
อืมรูปร่างสุดยอด แต่ คำพูด และพฤติกรรมของพวกเขา น่าเกลียด
อืม
ไม่ชอบอยู่ใกล้ๆกับพวกเขานะครับ แล้วก็บางคน ไม่มีเสน่ห์มาก แต่กลับใจดี ใจกว้าง แล้วก็ผมชอบใช้เวลากับพวกเขา
อือฮึ
ก็ ผมคิดว่าความสวยจากภายในสำคัญกว่าความสวยจากภายนอกนะครับ ความสวยจากภายในเป็นเกี่ยวกับ ความใจดี ความเห็นอกเห็นใจ ความอดทน ความ ไม่เห็นแก่ตัวนะครับ แล้วก็อันนี้สำคัญมากกว่าความสวยจากภายนอก เพราะ ลักษณะ เช่นนี้ ทำให้เรามีเสน่ห์อย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็ผมเดาว่าผู้หญิงส่วนใหญ่น่าจะ ชอบสามีที่ไม่หล่อแต่ใจดี แล้วก็ดูแลเธอดีๆ
อืม
มากกว่าสามีที่หล่อมากๆแต่ปฏิบัติไม่ดีกับเธอนะครับ
ก็จริงนะ เพราะว่ามีคนไทยหลายคนนะครับที่มีสามีเป็นคนหล่อมาก แต่เขาแต่งงานกันแล้วไม่นานก็ต้องเลิกกันหรือหย่ากัน ต่างกับผู้หญิงที่เขามีสามีที่ไม่ได้หล่อมาก แต่ก็คือเป็นเหมือนคนทั่วไปแหละ แต่เขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมากๆ เพราะฉะนั้นแล้ว มันต้องมองให้มากกว่าความสวยลึกมากกว่าความหล่อและความสวยนะครับ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่าเราทุกคนมักจะมีความงามจากข้างในหรือว่าความงามจากภายในหลายคนมองข้าม แต่ความจริงแล้วสิ่งนี้มันมีผลกระทบกับความงามภายนอกนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษบอกว่า inside out ก็คือถ้าเราเนี่ยดีจากข้างในสวยงามจากข้างในมันก็จะเปล่งประกายออกมาเป็นออร่านะครับมาข้างนอกแบบนี้บางคนเนี่ยหน้าตาธรรมดาไม่ได้มีเสน่ห์แต่เวลาพูดเป็นคนที่รับฟังเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนที่เราอยู่ใกล้แล้วเรามีความสุขเหมือนพี่มานูเอลอยากจะทำงานใกล้กับคนที่เรารู้สึกว่าพฤติกรรมดีพูดจาดีอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะทำให้ดึงดูด ให้เราเนี่ยเจอคนที่อยากคุยกับเราอยากเป็นเพื่อนกับเราและอาจจะสานสัมพันธ์ในอนาคตได้ด้วยอืม ถามหน่อยนะถ้าหากว่ามีผู้หญิงที่แบบอ้วนนิดๆผิวคล้ำหน่อยๆชอบไหมครับ
ที่จริงๆความอ้วนไม่สำคัญสำหรับความสวยนะครับ
อือฮึ ครับ
ผู้หญิงอ้วนเป็นสวยมากได้ครับ
อืม อืม
ก็ได้ แต่ น้ำหนักยังสำคัญนะครับ
อ๋อ
ก็ ผมออกกำลังกายสี่ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ
ครับ
ทำไม เพื่อไม่อ้วนมากขึ้นไหม ไม่ใช่ครับ เป็นสำหรับ ร่างกายของผมแข็งแรงนะครับ เพราะ ออกกำลังกายช่วยผม นอนหลับสบาย ช่วยผมโฟกัสทำงานได้ ช่วยผม รู้สึกดีเกี่ยวกับตัวเองนะครับ เมื่อออกกำลังกายตอนเช้าแล้ว รู้สึกทำอะไรสำเร็จแล้วในตอนเช้าแล้ว ก็ก็ดี อีกอย่างหนึ่ง ความอ้วน ทำให้เราเป็นโรคอันตรายได้ครับ แล้วก็โรค เช่นนี้ ทำให้เรามีคุณภาพชีวิตแย่ และ อาจจะฆ่าเราได้ครับ แล้วก็เมื่ออ้วนสิ่งง่ายๆใช้ พลังมาก มันรู้สึกเหนื่อย
อืม
ก็ความอ้วนอิทธิพลทั้งชีวิตจริงๆ ก็เพราะฉะนั้น ความอ้วน ไม่สำคัญเกี่ยวกับเรื่อง ความสวยงามนะครับ แต่สำคัญมากสำหรับสุขภาพ
อืม
สำหรับ รู้สึกเกี่ยวกับตัวเองนะครับ
อืมเข้าใจนะครับคือถ้าเราเนี่ยมีน้ำหนัก มากขึ้นหรืออ้วนขึ้นจะทำอะไรก็เหนื่อยง่าย เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณณรงค์ออกกำลังกายเพื่อที่จะให้สุขภาพแข็งแรง ไม่ได้มองว่าตัวเองจะต้องผอมจะต้องหล่อแต่อย่างใดนะครับ เอ่อ คิดว่าเราบางส่วนอาจจะโฟกัสผิดจุดไปที่เรื่องของความงามจากภายนอกมากเกินไป จนไม่ได้มองถึงเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ความงามจากภายใน ทำไงให้เรามีความงามจากภายใน แล้วก็ทำยังไงให้เราสุขภาพแข็งแรง มีร่างกายที่แข็งแรงนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ที่หลายหลายคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้คิดถึงตรงนี้ เราจะเปลี่ยนความคิดอย่างไรดีให้คนเนี่ยหันมาสนใจในเรื่องของความงามจากภายใน แล้วก็การมีร่างกายที่แข็งแรงบ้างอะครับ
ผมคิดว่าสิ่งสำคัญ พวกเราไม่ควรเปรียบเทียบ
อืม
เปรียบเทียบไม่ดีตลอดเวลา
ครับ
ก็แล้วก็ไม่เปรียบเทียบกับอะไรที่เห็นในโลกออนไลน์นะครับ แล้วก็ จำไว้ว่า รูปที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียเป็นรูปปลอม อย่าเชื่อคำโกหก ที่ร่างกายของเรา ต้องเป็นเหมือน ร่างกายของคนที่พวกเราเห็นในรูปปลอมนั้นนะครับ ก็มีคำคำแนะนำหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่พวกเราหา สิ่งหนึ่งที่พวกเราชอบเกี่ยวกับร่างกายของตัวเอง ก็แนะนำ ให้ยืนเปลือยกายหน้ากระจก แล้วก็หา สามสิ่งที่ชอบเกี่ยวกับร่างกายของตัวเอง แล้วก็ทำนี่ทุกวันเลย สำหรับเห็นว่าร่างกายของตัวเองสวยจริงๆ
อืม ก็คือเราก็เปลือยกายแล้วยืนกับกระจกสามอย่างสามสิ่งเท่านั้น
อืม
ถ้าไปยืนหลายคนได้ไหมหรือต้องอยู่คนเดียว
<laughs> แล้วแต่
<laughs> คนเดียวดีกว่านะคุณผู้ชมนะอ่ะก็เป็นเรื่องของความสวยความงามนะครับที่เราพูดกันคุณผู้ชมก็ลองดูว่าในหนึ่งวันเนี่ยคุณใช้เวลาไปกับความสวยจากภายนอกมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ลองประเมินตัวเองนะครับแต่คิดว่าสิ่งที่เราสามารถทำได้ง่ายๆคือการเริ่มออกกำลังกายหันมาพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวในอนาคตเราสองคนอาจจะมีเคล็ดลับในการออกกำลังกายมาเผื่อทุกคนด้วยเรามาดูกันว่าหนุ่มเยอรมนีเนี่ยเขาจะมีวิธีการออกกำลังกายแตกต่างจากคนไทยอย่างไรบ้างถ้าอยากรู้ก็ติดตามช่องของเราได้นะครับรับรองว่าเราจะมีสิ่งดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเราเองให้มีชีวิตที่สมดุลมากขึ้นอืม
จำไว้ว่าไม่ต้องเพิกเฉย ความสวยจากภายนอกนะครับ ความสวยจากภายในสำคัญกว่า แต่ สิ่งสำคัญคือหาสมดุลที่ดี กับสุขภาพกับความสวยงามนะครับ แล้วก็จำไว้ว่า คุณค่าของคนไม่มาจากความสวยจากภายนอกนะครับ
แต่มันมาจากความสวยข้างในนะครับอ่าอย่าเพิกเฉยนะครับ ไม่ใช่ว่าวันนี้ดูวิดีโอของเราคุณจะไม่แต่งหน้าไม่ทำผมเลยไม่ใช่นะครับ ก็ยังคงอยู่แต่พัฒนาความสวยจากข้างใน หากคุณชอบเนื้อหาของเราใน episode นี้นะครับ อยากจะให้เราเนี่ยช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองในด้านทักษะไหนที่ทำให้ชีวิตของคุณสมดุลขึ้นก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่าง หากปัญหาไหนที่คุณมีปัญหาแล้วก็เราสามารถมีทางออกหรือว่ามีการแก้ไข เราก็จะทำใน episode ต่อไปนะครับ ดังนั้นแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทุกครั้งที่เราอัพวิดีโอคุณจะได้รับ notification หรือการแจ้งเตือน ซึ่งเราจะอัพวิดีโอในทุกวันศุกร์สัปดาห์เว้นสัปดาห์นี้นะครับ ก็ติดตามพวกเราด้วยสำหรับ episode ที่สามนั้นจะมีเรื่องราวที่จะทำให้ชีวิตของคุณสมดุลอย่างไรนั้น ต้องติดตามในศุกร์ต่อไปนะครับ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน แล้วก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ